เสาร์นะครับเป็นยังไงบ้างครับดูได้เลยครับ ต่อไปครับสำหรับคนวันเสาร์นะฮะว่าทิศทางดวงของคุณตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่31สิงหาคมจะเป็นยังไงนะครับเราก็มาดูกันเลย นะครับ ช่วงนี้จะทำอะไรอ่ะหรือจะไปลงทุนอะไรที่ตัวเองไม่รู้ก็ไม่ควรที่จะลงทุนนะเพราะว่าภาพของคุณเนี่ยเป็นภาพ8ดาบนะครับโดนปิดหูปิดตา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ต้องระมัดระวังข้อมูลข่าวสารที่ไม่เข้ามาให้คุณอ่ะไม่ได้เต็มร้อยแปลว่าอะไรแปลว่าคุณอาจจะได้ข้อมูล นะครับ ในการตัดสินใจบางอย่าง ที่ไม่ได้เต็มที่อ่ะ เขายังปิดบังข้อมูลอยู่นะแล้วก็จะลงทุนอะไรก็ต้องระมัดระวัง นะครับ นี่ อันนี้ขอเตือนเลยนะครับสำหรับเรื่องเงินก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับตำแหน่งสี่เหรียญนะก็ถือว่าเงินเยอะในระดับหนึ่งเลยนะครับมีเข้ามาให้กอดให้เก็บ มาเรื่อยๆนะฮะสำหรับเรื่องโชคลาภก็อยู่ในทิศทางที่ดีครับเป็นไพ่นะครับลาภะเนี่ยเป็นราชินีนะครับถือเหรียญนะโอ้โหจะได้ลาภจากผู้หญิงด้วย <laughs> นะฮะ คนอายุประมาณไม่เกิน30จะให้โชคให้ลาภคุณนะครับแล้วก็มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงพอสมควรนะครับเพราะเป็นราชินีจะให้โชคให้ลาภคุณนะถือว่าดีนะครับในเรื่องโชคลาภเรื่องการเงิน นะฮะแต่ต้องระมัดระวังครับ ภายในครอบภายในบ้านนะครับ ในเรื่องของระบบฟืนไฟ นะครับหรือว่า รอยร้าว นะครับรอยรั่วซึมอะไรบางอย่างเนี่ยจะเกิดขึ้นมีเกณฑ์ที่จะต้องซ่อมแซมปรับปรุงต่อเติมครับภายในครอบครัว คนในบ้านหรือในบ้านก็คือที่อยู่อาศัย นะฮะสำหรับเกณฑ์ความรักก็ยังถือได้ว่าแหม่นะครับยังไปได้สวย นะครับนี่นะจะมีคนเปย์มาคนมา support นะครับ <laughs> นะครับไพ่นี่เป็นไพ่6เหรียญนะคือให้เงินให้ทองคุณเรียกได้ว่าตำแหน่งความรักของคุณเนี่ยก็จะถือได้ว่าแหม่ เปิดบัญชี <laughs> โอนไวเตรียมรอรับเงินจากคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือต้องการที่จะมาจีบคุณนะครับสำหรับคนมีแฟนมีคู่ก็จะได้เรียกว่าเซอร์ไพรส์นะครับในเรื่องของการเงิน กับคนรักของคนวันเสาร์ นะครับผมตำแหน่งการงานเป็นยังไงบ้างงานยังไปได้นะฮะแต่ว่าเป็นไพ่ถือเด็กเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะก็เป็นงานระดับที่มันไม่ใหญ่มาก ช่วงนี้มีการเปลี่ยนแปลงอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ นะครับไพ่เป็นไพ่ดีนะ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเป็นไพ่เด็กไง นะครับถ้าถามว่าไพ่ช่วงนี้งานของคุณจะเป็นยังไงก็ได้งานใหม่แต่งานก็ไม่ใช่โปรเจกต์ใหญ่ๆเป็นโปรเจกต์ที่ยังเริ่มต้นเล็กๆนะครับแต่ทิศทางในอนาคตก็มีความก้าวหน้าเพราะว่าตำแหน่งไพ่กัมมะเนี่ยไปติดกับไพ่ลาภะ ซึ่งเป็นราชินีถือเหรียญไงมีโอกาสเติบโตแล้วก็มีโอกาสได้รับการ support จากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง นะครับผมตรงนี้นะสำหรับคนวันเสาร์ นะจ๊ะ เอาแล้วครับครบแล้วนะฮะ กับคำทำนายการพยากรณ์นะครับทั้ง7วันนะ เป็นยังไงกันบ้างครับติดตามกันเนาะถ้าชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งกด Subscribe กดหัวใจนะฮะกดทุกอย่างนะ <laughs> นะครับแล้วโอกาสหน้าครับมาพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ